JPARK ครับเขามีอีกจุดแข็งสำคัญที่หลายๆคนมักจะมองข้ามนั่นก็คือเรื่องของกระแสเงินสดนั่นเองครับ JPARK ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีกระแสเงินสดดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ทุกชั่วโมงทุกวันครับทำให้มีเงินเนี่ยไหลเข้าอยู่ตลอดเวลาแล้วเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยก็เป็นเงินสดอีกต่างหากครับซึ่งมันก็เป็นผลดีกับธุรกิจมากๆครับทำให้มีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนั่นเอง
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทัศน์ ทัพสุริ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักษ์ ทัพสุริพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify แล้วก็ TikTok ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาพูดถึงธุรกิจหนึ่งที่โมเดลของมันเนี่ยดูจะเรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับแต่ว่าเขาสามารถพัฒนาครับแล้วก็ต่อยอดธุรกิจนี้จนสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้นั่นก็คือธุรกิจลานจอดรถนั่นเองครับธุรกิจลานจอดรถในประเทศไทยนะครับปัจจุบันมี JPARK นะครับเป็นผู้นำในธุรกิจนี้อยู่ซึ่ง JPARK เนี่ยเขาก็สามารถต่อยอดธุรกิจนี้จนสามารถ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ไปเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้เองครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องน่าสนใจมากครับว่า JPARK เนี่ยเขาเปลี่ยนธุรกิจเรียบๆง่ายๆอย่างลานจอดรถเนี่ยให้กลายเป็นธุรกิจมูลค่ามหาศาลและมีความแข็งแรงมากพอที่จะเข้าตลาดหุ้นได้ยังไงเรื่องของการจอดรถเนี่ยนะครับคุณผู้ชมถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อนที่ JPARK จะเริ่มต้นธุรกิจนะครับแม้ว่ายุคสมัยนั้นนะครับจะมีการใช้รถใช้ถนนในประเทศไทยกันอย่างแพร่หลายแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของ Facility ที่มันมารองรับการใช้รถเนี่ยอย่างลานจอดรถเนี่ยนะครับมันยังไม่ได้มีเพียบพร้อมมากครับซึ่งถ้าใครจำได้นะครับเวลาเราไปจอดรถตามโรงพยาบาลตามสนามบินตามห้างต่างๆเนี่ยที่จอดรถเขาจะไม่ได้มีการจัดไว้อย่างเป็นระเบียบมากพอเหมือนทุกวันนี้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เกิดปัญหามากมายตามมาครับไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถไม่เพียงพอรถหายรถเกิดความเสียหายโดนชนกันบ้างหรือว่าการเข้าออกที่ไม่มีระเบียบจนทำการจราจรรอบๆเนี่ยมันติดขัดนั่นเองครับและนั่นเองแหละครับคือจุดที่คุณสันติพลเจนวัฒนไพศาลนะครับวิศวกรโยธาผู้ก่อตั้งบริษัทเจนก้องไกลจำกัดมหาชนเขาเล็งเห็นโอกาสสำคัญที่จะสร้างธุรกิจนี้ขึ้นมาครับตอนแรกนะครับบริษัทเจนก้องไกลเนี่ยเขาไม่ได้ทำที่จอดรถมาก่อนครับแต่เขารับดูแลเรื่องการออกแบบแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้ในทางวิศวกรรมในการลงทุนให้กับโครงการก่อสร้างสนามบินครับแต่ว่าพอคุณสันติพลเนี่ยเขาไปเจอกับปัญหาที่จอดรถที่ว่าเข้าเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มหันมาสนใจธุรกิจนี้ครับแล้วเขาก็เริ่มเปิดลานจอดรถแห่งแรกของ JPARK ที่ตลาดสดสามย่านถนนพญาไทครับตอนนั้นเนี่ยเขาเข้าไปเจรจาขอบริหารที่จอดรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วก็ ลูกค้าที่มาซื้อของนั่นเอง โดยเขาเนี่ยขอเก็บค่าจอดรถเป็นการตอบแทนนั่นเองครับ ในตอนนั้นเนี่ยเขาคิดค่าจอดเนี่ยเริ่มต้นที่ 2 ชั่วโมงแรก 20 บาทครับ แล้วก็ชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ 20 บาท ซึ่งก็นับว่าเป็นโมเดลธุรกิจแบบแรกของ JPARK เลย และ JPARK เองนะครับก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเฮ้ยการจัดการการบริหารของเขาเนี่ยมัน work จริงๆ ทำให้เขาเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากหลายๆที่ครับ แล้วก็สามารถพัฒนาธุรกิจต่อไปได้ และเมื่อโมเดลแรกของ JPARK นะครับเริ่มประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย JPARK เขาก็ไม่ได้หยุดตัวเองเอาไว้แค่นั้นครับ แต่ว่าเขายังต่อยอดไปยังโมเดลธุรกิจแบบอื่นอีก นี่คือสิ่งที่ทำให้ JPARK แตกต่างจากลานจอดรถทั่วไปที่เราเห็นตาม งานวัดหรือว่าใต้สะพานลอยใต้ทางด่วนอะไรแบบนี้ครับ ปัจจุบันครับ JPARK มีโมเดลธุรกิจอยู่ 3 ประเภทหลักๆด้วยกันครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือโมเดลการเช่าพื้นที่นะครับแล้วก็เปิดเป็นลานจอดรถโดยเก็บค่าจอดครับ นี่คือโมเดลดั้งเดิมของ JPARK เลยนะครับเป็นเหมือนกับการหาสัมปทานนะครับแล้วก็ปรับปรุงให้เป็นลานจอดรถ โดย JPARK จะทำรายได้จากตรงนี้ด้วยการเก็บค่าจอดรถที่เข้ามาใช้บริการนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เองเนี่ยก็จะมีค่าเช่านะครับที่จะต้องจ่ายให้กับเจ้าของสถานที่ด้วย ซึ่งจะจ่ายในรูปแบบของค่าเช่า หรือว่าจะจ่ายในรูปแบบของการแบ่งผลกำไร แบ่งรายได้ก็ว่ากันไปแล้วแต่ตกลงนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ JPARK เขามักจะเลือกลงทุนกับสถานที่ที่เป็นทำเลทองครับ ซึ่ง JPARK เขาเล็งเห็นแล้วแหละว่าจะสามารถทำรายได้เยอะเพราะว่ามีรถมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก และในพื้นที่ที่มีศักยภาพสูงนะครับ JPARK ก็จะมีการเก็บค่าจอดที่แพงขึ้นตามไปด้วยนั่นเอง โดยปัจจุบันนี้นะครับ JPARK สามารถทำรายได้จากธุรกิจโมเดลนี้เนี่ยราว 62% ของรายได้ทั้งหมดครับ อีกโมเดลธุรกิจหนึ่งของ JPARK ที่ต่อยอดมาจากการทำลานจอดรถปกติเนี่ยก็คือการรับจ้างบริหารที่จอดรถครับ JPARK เข้าไปบริหารลานจอดรถให้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาครัฐครับ เช่นลานจอดรถตามโรงพยาบาลหรือตามสนามบินพวกนี้ครับ ซึ่ง JPARK เนี่ยนะครับเขาจะสร้างรายได้ในส่วนนี้จากค่าจ้างการบริหารครับ ซึ่งขึ้นอยู่กับต้นทุนแล้วก็ทรัพยากรที่ใช้ไม่ได้มาจากการเก็บค่าจอดรถนะครับ เพราะว่าบางหน่วยงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับการเก็บค่าจอดรถครับ นั่นทำให้ JPARK เองเนี่ยก็ยังทำรายได้อยู่แม้ว่าจะไม่ได้เก็บค่าจอดก็ตาม โดยในปัจจุบันนะครับเหมือน JPARK เนี่ยจะกึ่งผูกขาดกับภาครัฐไปแล้วครับในส่วนของบริการส่วนนี้ เพราะว่า JPARK บอกว่าปัจจุบันยังไม่มีคู่แข่งที่อยู่ในระดับเดียวกันที่อยู่ในขนาดเดียวกันที่มาเทียบเคียงได้นะครับ เพราะว่าภาครัฐเองเนี่ยเขามองว่าการให้บริการที่ ไม่โดนร้องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆทำให้เขาเลือกใช้บริการจากผู้ให้บริการที่มีประสบการณ์ แล้วก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา ซึ่งก็คือ JPARK นั่นเอง ส่วนเหตุผลที่ภาครัฐเขาไม่ได้เข้ามาบริหารส่วนนี้ด้วยตัวเองเนี่ยคุณสันติคุณเขาบอกว่าภาครัฐเนี่ยมีปัญหาในการ จ้างบุคลากรของเขาอยู่แล้วครับทำให้เอกชนเนี่ยเข้ามาบริหารส่วนนี้เนี่ยมันจะสะดวกกว่ามากๆซึ่งรายได้ของภาครัฐเองก็จะไม่ได้หายไปไหนด้วยเพราะว่าเขามีการเรียกเก็บค่าตอบแทนแบบเป็นธรรมสุดๆครับนั่นก็ทำให้ JPARK เนี่ยสามารถสร้างรายได้จากธุรกิจส่วนนี้เนี่ยถึง 18% เลยและอีกหนึ่งธุรกิจของ JPARK นะครับที่มาจากการต่อยอดความเชี่ยวชาญทางธุรกิจของตัวเองเนี่ยนะครับคือการให้คำปรึกษาแล้วก็ติดตั้งระบบที่จอดรถกับสถานที่ต่างๆครับโดยจะมีเทคโนโลยีแล้วก็ระบบต่างๆของ JPARK นะครับทั้งการตรวจรถเข้าออกการเก็บค่าจอดรถแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยครับโดยในส่วนนี้นะครับ JPARK ทำรายได้ไปราว 15% ของรายได้ทั้งหมดครับนอกจากนี้อีก 5% นะครับที่เหลือเนี่ย JPARK เขาจะทำรายได้โดยการเปิดพื้นที่ว่างของลานจอดรถเนี่ยให้เช่าครับแล้วก็ใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์อย่างเช่นการตั้งร้านขายของต่างๆนั่นเองโดยทั้ง3โมเดลธุรกิจหลักๆนี้นะครับมันคือสิ่งที่ทำให้ JPARK นะครับแตกต่างจาก ธุรกิจลานจอดรถการเก็บค่าจอดรถทั่วไปแต่นอกจากนี้นะครับมันยังมีจุดแข็งต่างๆของ JPARK นะครับที่เรียกได้ว่าเสริมความแข็งแกร่งให้ JPARK มีศักยภาพมากพอที่จะเข้าตลาดหุ้นได้ครับเทคโนโลยีเนี่ยคือจุดแข็งอย่างหนึ่งของ JPARK เลยนะครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยเวลาเราเข้าไปใช้บริการที่จอดรถลานจอดรถของ JPARK เนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความสะดวกสบายนั่นเองครับโดยการใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาช่วยในส่วนนี้อย่างเวลาที่เราไปจอดรถทั่วไปเนี่ยเราก็มักจะต้องประสบปัญหากับ เรื่องของการเก็บบัตรจอดรถใช่ไหมครับบางทีถ้าหายเนี่ยก็โดนปรับอีกแต่อย่างของ JPARK เนี่ยไม่ต้องใช้ครับเขามีระบบสแกน QR code ระบบอ่านป้ายทะเบียนหรือว่าสามารถเช็คการเข้าออกจากแอปพลิเคชันที่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ก็ได้ครับและ pain point สำคัญที่ JPARK สามารถแก้ไขได้แล้วก็สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภคผู้ใช้งานมากๆเนี่ยนั่นก็คือการจ่ายเงินตอนนำรถออกครับอย่างจากเดิมที่เราต้องไปคอยกดเงินสดมาจ่ายเวลาเอารถออกจากลานจอดใช่ไหมครับ JPARK เขาสามารถจ่ายเงินผ่านช่องทางดิจิทัลได้ทุกช่องทางเลยครับและนอกจากนี้เองในส่วนของเทคโนโลยีที่ช่วยเรื่องการเก็บข้อมูลทำสถิติต่างๆนะครับก็ยังช่วยให้ผู้ให้บริการหรือเจ้าของสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาสามารถนำมาวิเคราะห์แล้วก็พัฒนาระบบการจอดรถของเขาต่อไปได้ด้วยนั่นเอง JPARK ครับเขามีอีกจุดแข็งสำคัญที่หลายๆคนมักจะมองข้ามนั่นก็คือเรื่องของกระแสเงินสดนั่นเองครับ JPARK ถือว่าเป็นธุรกิจที่มีกระแสเงินสดดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ทุกชั่วโมงทุกวันครับทำให้มีเงินเนี่ยไหลเข้าอยู่ตลอดเวลาแล้วเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ยก็เป็นเงินสดอีกต่างหากครับซึ่งมันก็เป็นผลดีกับธุรกิจมากๆครับทำให้มีการบริหารจัดการที่ค่อนข้างง่ายแล้วก็พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนั่นเองโดยในปีล่าสุดนะครับ JPARK ทำรายได้รวมไปกว่า 455 ล้านบาทมีกำไร 55 ล้านบาทครับแล้วก็มีกระแสเงินสด100 กว่าล้านบาทเลยครับคุณผู้ชมซึ่งหักนู่นหักนี่แล้วนะครับก็จะเหลือราวๆ 10-20% เลยเรียกได้ว่าเป็นปริมาณกระแสเงินสดที่ทำให้ JPARK เนี่ยสามารถปรับตัวเปลี่ยนแปลงทางธุรกิจได้ค่อนข้างสบายๆครับอีกจุดแข็งของ JPARK นะครับนั่นก็คือเรื่องของทำเลทองครับทำให้ JPARK เนี่ยเป็นธุรกิจที่เรียกได้ว่าเปิดก่อนได้เปรียบเลยครับเพราะว่า การที่ JPARK เป็นผู้นำในธุรกิจนี้เข้ามาในธุรกิจนี้แรกๆเนี่ยทำให้ JPARK สามารถเข้าไปยึดครองพื้นที่ต่างๆที่เป็นทำเลทองมีศักยภาพสูงได้ทำรายได้ดีทุกวันครับสร้างรายได้มหาศาลให้กับ JPARK เลยโดยปัจจุบันนี้นะครับ JPARK มีที่จอดรถนะครับทั้งรวมที่เช่าพื้นที่เปิดเป็นลานจอดแล้วก็เข้าไปบริหารเนี่ยประมาณ58ที่ครับคิดเป็นจำนวนช่องจอดกว่า 28,000 ช่องจอดนะครับตามสถานที่ยอดนิยมต่างๆทั่วกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลรวมถึงในต่างจังหวัดด้วยครับซึ่งการที่ JPARK นะครับสามารถเข้าไปยึดพื้นที่ทำเลทองไว้ได้ก่อนจากการเป็นผู้นำและผู้เริ่มต้นในธุรกิจนี้นะครับทำให้คู่แข่งรายอื่นๆเนี่ยตามทัน JPARK ยากมากๆแล้วก็ยากที่จะเติบโตมาเทียบเคียงในระดับเดียวกันได้ครับและที่สำคัญจุดแข็งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือประสบการณ์และฝีมือการบริหารขั้นเทพของ JPARK ครับเพราะว่าแม้หลายคนจะมองว่าธุรกิจลานจอดรถเก็บค่าจอดรถเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจง่ายๆที่แค่เอาที่มาปล่อยให้เขาจอดรถแล้วก็เก็บเงินเนี่ยนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีอะไรที่ซับซ้อนมากกว่านั้นเยอะครับ JPARK เนี่ยเขาดูแลครอบคลุมหมดครับทั้งการจัดการรถเข้าออกการควบคุมรถไม่ให้หลุดจากระบบการเก็บเงินนะครับการรักษาความปลอดภัยและอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งไอ้พวกนี้นะครับมันต้องอาศัยความชำนาญนะครับอาศัยประสบการณ์แล้วก็ความคุ้นชินกับพฤติกรรมการใช้รถของคนไทยครับซึ่ง JPARK เนี่ยนะครับเขาออกแบบลานจอดรถและระบบให้เหมาะกับพฤติกรรมการจอดรถของคนไทยมากแล้วก็ทำได้ดีมาโดยตลอดครับนั่นทำให้ JPARK เนี่ยสามารถเติบโตขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้นำในธุรกิจนี้แบบที่ไม่มีใครสามารถมาแข่งได้นั่นเองจนถึงตอนนี้นะครับหลังจากที่ IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยมาแล้วเนี่ยหุ้นของ JPARK นะครับที่เปิดตัวด้วยราคาเสนอขายที่ 3.80 บาทเมื่อวันที่ 3 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เหล่าโบรกเกอร์เองเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้ซื้อหุ้นตัวนี้เนี่ยเก็บไว้เพราะว่านอกจากจะมีแหล่งรายได้ที่เป็นเงินสดแล้วก็ได้มาอย่างสม่ำเสมอแล้วนะครับเขายังเล็งเห็นว่า JPARK เนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตสูงมากๆทั้งเรื่องของการนำเงินไปลงทุนในการสร้างอาคารที่จอดรถเพิ่มช่องจอดรถอีกราวๆ 15,000 ช่องภายในสิ้นปีนี้นะครับก็ทำให้ธุรกิจลานจอดรถของ JPARK เนี่ยมีศักยภาพในการเติบโตสูงคิดว่าสามารถเติบโตได้ราวๆ 22.6% ต่อปีเลยครับส่วนธุรกิจการบริหารจัดการที่จอดรถเนี่ยก็อาจจะเติบโตถึง 8.7% ต่อปีจากการเพิ่มขึ้นของอาคารจอดรถตามมาตรการส่งเสริมการใช้รถสาธารณะของภาครัฐที่จะเติบโตควบคู่กันไปกับการใช้รถยนต์นั่นเองและธุรกิจให้คำปรึกษาและติดตั้งระบบที่จอดรถของ JPARK เองก็อาจเติบโตสูงถึง 14.8% ครับจากการเพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้าโดยรถยนต์ประเภทนี้เนี่ยมันก็ต้องการช่องจอดที่มีหัวชาร์จไฟใช่ไหมครับและสถานที่ต่างๆเองเนี่ยเขาก็เริ่มเห็นความสำคัญกับตรงนี้แล้วด้วยนั่นทำให้ที่จอดรถเนี่ยมันก็ต้องการการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนั่นเองซึ่ง JPARK ก็สามารถเข้ามาครอบคลุมแล้วก็ดูแลส่วนนี้ได้ด้วยนั่นเองครับและด้วยปัจจัยแนวโน้มการเติบโตที่ค่อนข้างดีของ JPARK เนี่ยนะครับก็ทำให้เหล่าโบรกเกอร์นะครับเขาบอกว่าหุ้นของ JPARK เนี่ยอาจพุ่งสูงถึง 6.40 บาทต่อหุ้นเลยครับ ซึ่งเป็นราคาเกือบ 2 เท่าของราคาเสนอขายในตอนแรก และนี่แหละครับก็คือเรื่องราวการเติบโตของ JPARK ธุรกิจลานจอดรถธรรมดาที่ไม่ธรรมดา สามารถเติบโตขึ้นมาเป็นธุรกิจที่มีมูลค่าสูงกว่า 1,500 ล้านบาท IPO เข้าตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยได้สำเร็จ และยืนหนึ่งในวงการแบบไม่มีคู่แข่งรายไหนจะมาเทียบได้ นี่ก็คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน EP นี้ของ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดครับ กับผมทักษ์ ทัพสุริ แล้วพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไป ในทุกช่องทางการติดตามของ Connect the Dots สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ